ตัวอะไรครับ
ตู้
บังเอิญเดินมาเจอตัวอะไรครับ
มันเล็กเดิมลุกขึ้นไปเอา
อ๋อขึ้นไปเอามันมาด้วย
กับ
ดูทางโทรศัพท์ชัดกว่าไหม
ชัดกว่า
ชัดกว่า คงจะเป็นภาพที่หาดูยาก ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วนี่ตัวอะไรอันนี้นี่นี่นี่
ก็ตัวผู้ของมันไง ตัวผู้จะมีเขา
อ๋อลูกมันเลยนี่นี่
ตัวผู้จะมีเขา ตัวเมียไม่มีเขาไง
เราเรา เราตัวตัวนี้คืออะไรหมดเลย ลูกมันไหม
นั่นน่าจะเป็น น่าจะเป็นอวัยวะของมัน ไหม ที่ใช้ในการผสมพันธุ์อ่ะ ใช่ไหม
น่าจะใช่
น่าจะใช่ ต่อมันต่อไปมันก็จะมีลูกไง แต่ว่าเรามีภาพที่หาดูยาก เนี่ย อ๋อ มันมีการปล่อย เหมือนมีตัวเล็กๆอยู่ด้วยนะ เหมือนไรใช่ไหม
ครับ
เออ เหมือนตัวอะไรเลย
ไป มาเลยได้ไหม นี่ใกล้ตัวปู
หัวเราะ เหมือนไข่ตัวเองไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
เอาเราตัวอะไรนี่
นี่ตัวเมียกับตัวผู้
ตัวด้วง เออ ข้างหน้าตัวเมีย ข้างหลังตัวผู้
อ๋อ มันทำไรกันนะ
มันผสมพันธุ์กัน
เอาเว้ย
อืม
ว่าแล้วก็มีลูกมา
ใช่ แต่เราไม่เคยเห็นไง ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไม่มีใครเคยเห็น
กับ
มันอะเอ๊ะจริงๆ
เออ
ใครดู
ดูหน้าเด็ก ดูหน้าเด็กที่ไม่เคยเห็น <laughs> ดูหน้าเด็กที่ไม่เคยเห็น โอเค ไปสอนละ